แม่ใหญ่เจ้าดังไฟเฮ็ดหยัง?
ปิ้งปลา ปลาปิ้ง.
ปลาปิ้ง.
ต้นลองดิ
ฮะ เอาซานจ่อสู่จ่อดิ เอ้า เฮาบ่มีซานจ่อว่ะ
มาซานจ่อ
<laughs> เอา นี่เอาอันนั้นใส่ก็ได้ ยามใดสิมี <laughs> ดังเอาถ่านเด้นี่ บ่มีถ่าน เอาฟืนมาดังเฮ็ดถ่านเอา ไปทุกคน บัดนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปเก็บผักบุ้งมากินกับอันตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งมันต้องมีผักบุ้งด้วย มันต้องมีผักบุ้งนำ มันจั่งแซ่บ แต่ว่าเฮาสิลงได้บ่บัดนี้ แต่ว่าหากะอาบน้ำ ผักบุ้งอยู่ไหนเอ่ย ทุกคน บรรยากาศสวนยังคักเลย แต่ว่าเสียดาย หนองปลาเฮานะ เฮามีแต่หนอง ปลาเฮาบ่มี เฮาบ่ได้ปล่อย เฮาไม่ได้ปล่อย ผักบุ้งอยู่ไหนอะ อ๋อ เห็นแล้ว นี่ทุกคน มันจะไปได้ไหม ตกไหมเนาะมานี่ เอ้า เดี๋ยวสิลงเลยจังได๋ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ เส้นเดียวพอติบ่ ว่ากินผู้เดียว <laughs> กี่ทีได้นี่ <laughs> ลงหม่องหั้นดีกว่า จะลงได้ไหม มันต้องได้ ไปเร็ว โอ้ มันก็บ่ได้เลิกเด้ เริ่มแล้วเด้ เอาขึ้นไป งามอยู่เด้ ได้เสย นี่ กลับบัดนี้ สิขึ้นจั่งใด <laughs> ก็คือว่ามาทางใดต้องกลับทางนั้น ไป ເຮົາໄດ້ແລ້ວອັນນີ້ ເອົາສ່ຳນີ້ພໍແລ້ວ ບໍ່ເອົາຫຼາຍ ເອົາໜ້ອຍດຽວ. มันเอาไม่ได้ มันออกบ่ได้ มันเข้าไปในเลิกๆ เลย บรรยากาศดีอย่างบักคักเลยนี่ อยู่บ้านเราก็คือบ้านเฮา มันกะบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนึง แต่ว่ามันธรรมชาติมันดีมากเลยนะคะ นี่ก็สวนกล้วยเรา เอาตองไปปูได้บ่ ขอตองหน่อยนะ แต่เอาไม่ได้ บ่ได้เอามีดมา บักพร้าว บักพร้าวนี่แหละ ປູກແຕ່ດົນມັນບໍ່ອອກໝາກຈັກເທື່ອ ຈັກມັນເປັນອີ່ຫຍັງ ໝາກມັນບໍ່ດົກ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ດົກເລີຍ ມັນບໍ່ມີໝາກເລີຍທຸກຄົນ. ມັນຄືດຳເບິດ.
ໂອ້ ໄຟໄໝ້ ບໍ່ມີອັນຄີບ ບໍ່ເຄີຍປີ້ງປາ.
ບໍ່ເຄີຍປີ້ງປາ ອ້າຍ ແມ່ໃຫຍ່ບໍ່ເຄີຍປີ້ງປາ.
ມີແຕ່ກິນຕົ້ມ ກິນແກງ ກິນຂ້າວ.
ເດ ເອົາລົງໃສ່ລຸ່ມຫັ້ນນະ ໃສ່ລອງເຮັດເບິ່ງດູ.
ລົງໃສ່ລຸ່ມຢູ່
ນີ້ນະ
ໄດ້ແນ່ ທານທາງໃຫ້.
ເອີ ເຮົາທານໃສ່ລຸ່ມນີ້ ອັນນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນ ມັນບໍ່ປີ້ງແລ້ວນະ ມັນຈ້າມແລ້ວນະ.
ມັນຈະເປັນທາງກັບປານ ປັ້ນມັນກໍຈ້າມບໍ່ ທີ່ຕັ້ງເຈຍປາ ມັນຍ່າງມາບໍ່ ຄົບແຕ່ຫົກຍ່າງ.
ມັນບໍ່ເປັນທານອອກ ມັນສຸກແຕ່ຫົວລະ.
ທີ່ຫົວຈວດລົງດ່າງຈະຕົວ
ນີ້ນ້ຳປາກັນນະ ຢາບຍາວອະ. ເຮັດອະໄລວະ? ກິນມະຂາມເນາະ. ຂໍຊິມຈັກໝາກໄດ້ດູ. ປ້າ ເຮັດແຈ່ວຈ້ຳຄືຊິແຊບ. ລືມພໍ່ລືມແມ່ໝົດ <laughs> ລືມພໍ່ລືມແມ່ໝົດ. ອ້າວ ເຍອະມາກເລີຍອະ ສົ້ມຫຼາຍ. ໄປເບິ່ງນາກ່ອນ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ ຄືຮ້ອນຄັກຮ້ອນແນ່ແທ້ວະ. ຕรงไหนอ่ะ ไปไม่ได้ไหมอ่ะ ເຂົ້າ ງາມ ງາມຄືຄົນປູກຫັ້ນແຫຼ້ວ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ປູກດອກ ເຂົາເຈົ້າເປັນຄົນປູກ ເຮົາບໍ່ໄດ້ປູກ. ປ້າ ເບິ່ງທາງຍ່າງຂອງທຸກຄົນ มันจะไปได้ไหมเนี่ย หรือว่ามันไปไม่ได้?
สวน อันนั้นตอนนั้นดามาปลูกเด้คือกันเด้ แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าแบบเฮามาถ่าย แบบเฮามาฟ้าวๆ หั้นนะ บ่แม่นฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วเฮาสิหนีไปไทยแล้ว <laughs> มันจะไปได้ไหมเนี่ย ป้า หญ้าบักซ้ำๆ มันสมแต่มันก็กินอยู่นี่ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เป็นหยังในใจเจ้าคือบ่มีข้อย โอ้ ฮ้อน มันไปบ่ได้ มันร้อนมาก นี่คืออาคาร หาเห็ดแจ่วมาจ้ำกินกัน ไปเบิ่งแม่ใหญ่ปิ้งปลาให้กิน แม่ใหญ่เอา
บ่เอาก็ตำหัว
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
มันคือควันหลายแท้ มันคือบ่แดงจังน่ะ โอ้ มันสุกแต่หัวแหละ หัวซื่อๆ นี่ หัว หัว
หัวก็เป็นหัวสุกก่อน
หัว หัวปลา
บ่แม่นหัวเราะวะ
เออ หัว
หัวเราะ
หัวอะ เจ้าก็สาวเห็นเนาะ ว่ะ หัวเบิ่งดู
หัวอีหยังเนาะ
เอาทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เพราะว่าจะไปกินข้าวก่อน อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ายามกินข้าวเวลาเฮากินมันคำใหญ่หั้นนะ ก็เลยเขิน <laughs> บ๊ายบาย